คุณผู้ชมทางหน้าครับบ่ายโมงพอดีเลยมาต้อนรับนะครับศิลปินคนนี้ดีกว่ากับ Tippsy มาอยู่กับเราแล้วสวัสดีนะครับ Tippsy ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เพลงใหม่ก็คือมันช่างดุเดือดเหลือเกินเนาะโอ้โหชอบมากนะใครที่ได้ฟังผ่านคลื่นเรา Sunshine คงจะได้ได้ยินได้ฟังไปแล้วว่ามีความแบบดุมากแล้วก็ เอ็ม วี ก็คือเดือดมากเลยทีเดียวเดี๋ยวค่อยๆคุยกันไปกันละกัน Tippsy เพลงนี้เป็นเพลงที่เท่าไหร่แล้วของ Tippsy แล้วว่า
เออจริงๆเป็นเพลงที่หกแต่ว่าในอัลบั้มที่จะปล่อยปีนี้อันนี้เป็นเพลงที่สี่ในอัลบั้ม
ว่าและว่าทำไมถึงได้ยินเพลง Tippsy อ่ะเรื่อยๆมากต่อเนื่องมากแบบไม่หายไปไหนเลยเพราะว่าอย่างคลื่นเราก็จะได้เปิดเพลง Tippsy ตลอดเวลาจนมาถึงเพลงใหม่แล้วเพลงนี้ก็คือหมดหน้าตัก All In นะครับถามที่มาที่ไปดีกว่าว่าจริงๆแล้วเพลงนี้กว่าจะได้มามันผ่านเรื่องราวความคิดอะไรยังไงมาบ้างอะครับ
ค่ะก็จริงๆอย่างเพลงนี้เนี่ยมันด้วยเหตุผลหลายๆอย่างประกอบกันทำให้เราเลือกที่จะเอาเพลงนี้มาเป็นเพลงปล่อยเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราอยากได้เพลงที่มันมีความมี energy มีความมันมีความสนุกที่แบบเวลาเราไปสามารถแบบจอยได้
ครับ
entertain ได้อันนี้คือข้อแรกแล้วก็ทิปอยากได้เพลงรักอยู่แล้วด้วยเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เรา
ครับ
มีแต่เพลงนั้นเราก็เลยรวม
อ๋อ
กันค่ะโดยที่เออพี่อู๋เป็นคนพี่อู๋ไดเยอเป็นคนเอ่อคิดทำนองกับดนตรีขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยมาแต่ง
ครับอ่าแต่ว่าในจุดของเนื้อก็ไม่ได้ง่ายนะถูกป่ะเออณตอนที่แบบว่าจะต้องคิดถึงขั้นทำเนื้อเพลงนี้ขึ้นมากันเป็นไงบ้างกระบวนการที่มันเกิดขึ้นมาเห็นว่ามันก็ยากเย็นอยู่
ใช่ ใช่ตอนแรกนึกว่าแต่งเพลงนี้จะง่ายเพราะตอนแรกเราได้ยิน
ครับ
ดนตรีได้ยินเมโลดี้แล้วรู้แล้วว่าเอ้ยอยากให้เนื้อหาประมาณไหนแต่ทีนี้พอต้องมานั่งเขียนลงไปจริงๆเนื่องจากว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ทิพย์แบบแต่งเพลงเร็วขนาดนี้หรือร้องขนาดนี้แล้วก็ <laughs> แล้วก็เลย
ครับ
ว่าเอ้ยคำที่มันจะออกมามันจะเป็นคำอะไรได้บ้างหรือว่าแบบจะใช้ภาษาประมาณไหนให้มันไม่ไม่ดูแบบดุดันรุนแรงจนเกินไปให้มันแบบออกมาสนุกมันแต่ว่าก็พอดีพอดีอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็จะมายากตรงนั้นซึ่งก็ใช้เวลาคิดแบบรวบรวมความคิดอยู่นานพอสมควรแล้วค่อยมานั่งกับพี่อู๋มานั่งแบบเรียบเรียงเนื้อทั้งหมดออกมาก็ใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะกว่าที่จะกว่าที่จะแบบได้มานั่งคุยกันกับพี่อู๋ว่าโอเคเรามี
อุ๊ย
direction เพื่อชัดเจนและมีคำประมาณนี้แล้วค่อยมานั่ง
นั่นน่ะสิแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าพอออกมาแล้วก็คือเป็นเพลงเท่ๆเพลงหนึ่งไปเลยเนาะแต่ต้องถามงี้ดีกว่าว่ากว่ามันจะเสร็จได้อะนานขนาดไหน
จริงๆ เอาจริงๆก็ถือว่าไม่นาน คือเพลงก็รวมๆแล้ว
ครับ
แต่ที่ไม่แน่ใจว่าพี่อู๋ ทำดนตรีไว้ก่อนหน้าเดียวแบบเขาใช้เวลานานเท่าไหร่ แต่ว่าคือหลังที่
ครับ
ได้ฟังดนตรีแล้วส่งมาให้เราแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มานั่งเขียนเนื้อแล้วก็โอเคแหละ แล้วก็อัดกันเลยรวบหลังจากที่ได้มาก็ไม่นานไม่เกินหนึ่งเดือน
อุ๊ย ก็ผ่านกระบวนการต่าง ๆ อยู่ประมาณหนึ่งแหละนะครับ เพราะว่าเพลงก็คือเป็นแบบแนวอีกหนึ่งแนวที่ Tippsy ก็ได้ทำและพิสูจน์ตัวเองให้ได้เห็นไปแล้วว่า แบบนี้ก็เท่มากเลยทีเดียวนะครับ เออ ทีนี้พอมันเสร็จมาแล้วปุ๊บอะ กระแสตอบรับที่แฟน ๆ เขาตาม Tippsy มาแล้วเขาจนได้ฟังเพลงเนี้ย เขา feedback กลับมาหายังไงบ้างอะครับ?
เออจริงๆส่วนมากจะเป็น positive แล้วก็มีทั้งคนที่เคยตามอยู่แล้วก็เพิ่งมาตามใหม่ด้วยนะ อย่างคนที่เคยตามอยู่ก็จะแบบอุ้ยแบบเปลี่ยนไปเยอะเลยแบบภาพแบบเอ้ยมาในแนวนี้แล้วแบบเออหรือเหมือนก่อนหน้านี้มันมีความ
ครับ
คือมันก็มีกลิ่นของความร็อกอะไรอยู่แล้วแหละเพราะเราอยู่อินดี้แต่ว่าก็ยังมีความแบบไม่แน่ใจว่าเราจะไป
ครับ
direction ไหนดีแต่ว่าที่รู้สึกว่าเพลงเนี้ย
อือ ๆ ๆ
direction มันชัดเจนเลยอะไรเงี้ยซึ่งที่คิดว่า
อืม
ที่ติดตามเรามาก่อนก็ดู happy กับ direction ที่ที่เราเลือกมากับเพลงนี้แล้วก็ดูแบบเออเขารวมถึงคนที่ใหม่ๆที่เข้ามาติดตามเหมือนคอมเมนต์ที่เราได้เยอะมากๆเลยคือเหมือนคนกำลังรอเพลงเพลงร็อกแนวเนี้ยให้กับหนึ่งเพราะว่ามันหายไปนานอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะศิลปินหญิงด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะทิปก็เลยคิดว่าเออเหมือนเราก็รู้สึกดีใจที่ได้ได้ดึงความรู้สึกนั้นของคนที่แบบฟังกลับคืนมาว่าเอ้ยเขายังคงแบบรอฟังเพลงแนวนี้อยู่ยังชอบเพลงที่เป็นแนวร็อกแบบนี้อยู่
เนาะ จริง เนาะ ครับ ครับ เลยกลายเป็นเซอร์ไพรส์ไปเลยเหมือนกันนะ พอแบบได้ยินได้ฟังกันแล้วเนาะ
<chuckles>
แฟนคลับก็แบบ เออ เซอร์ไพรส์จังเลย เพราะว่าพอมาปุ๊บ โอ้โฮ ก็เดือดเลย อะไรอย่างงี้นะครับ
<chuckles>
เออ อา แต่อย่างเพลงนี้เองอะนะครับ พอใน พาร์ต ของ เอ็ม วี เองก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าลาย sync ที่ Tippsy ต้องไปแสดง ต้องไปเล่นน่ะ มันก็มีความแบบใช้เอเนอร์จีเยอะมาก ๆ เลย ถึงที่มาที่ไปนิดหนึ่งสิว่ากว่าจะได้แบบคิดว่า
ดูเดือด
เออ เราทำแบบลาย sync ผ่านเพลงนี้ดีกว่าตลอดทั้งเพลงเนี่ย ตอนนั้นคุยกันยังไงบ้างสำหรับกระบวนการผลิต
คือเราเห็นตรงกันตั้งแต่ฟังเพลงเลยว่าคิดว่าภาพ
ครับ
เอ็ม วี ที่ออกมามันจะต้องเป็นแบบเพราะว่าเราไม่ได้อยากเล่าเรื่องที่มันที่มันเป็นเรื่องราวมี story อะไรขนาดนั้นแต่เราอยากเล่า
อ๋ออะฮะ
mood
ๆ
ความรู้สึกมากกว่าเราก็คุยกันตั้งแต่แรกเลยว่าเพลงนี้มันจะเป็นลาย sync เพลงเลยโดยที่
ครับ
เราก็เชิญพี่อู๋มาตีกลองด้วยเพิ่มความแบบอยากให้มันเป็นอยากให้มันเป็นเพลงที่ดูแล้วเออเห็น
ครับ
performance แบบความมันความสนุกของของมันค่ะ
เนาะแล้วก็ได้เห็นด้วยว่าจริงๆแล้วก็มีผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเราความสำเร็จของเพลงนี้มาอยู่ใน เอ็ม วี ซะเลยมาเล่นไปด้วยกันเลยเออเท่มากๆนะครับอ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอย่าลืมไป search ดูนะหมดหน้าตัก All in Tippsy ตอนนี้กำลังมีคนเข้าไปดูแล้วก็วิวนี่ขึ้นอย่างต่อเนื่องมากๆเลยนะครับทีนี้เองได้มีโอกาสได้พูดถึงคิดไปถึงเพลงต่อไปหรือยังครับว่าเพลงต่อไปจะเป็นทิศทางไงต่อดีอะครับ
ค่ะ จริงๆเรามีวางเอาไว้แล้วค่ะว่าเพลงต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง ก็ยังคง
อืม
ร็อกแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เร็วกว่าเพลงนี้หรือว่ามันกว่าเพลง
อ่าฮะอ่าฮะ
ดนตรีจากที่ทีมรู้สึกทีมคิดว่าดนตรียังคงมีความยังคงมีความหนักแล้วก็มีความร็อกอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นในกลุ่มของแบบเออเขาเรียกว่า rhythm ที่ช้า
ครับ เห็นไหมก็รอติดตามแล้วกันเพราะว่าทุกครั้งที่ปล่อยเพลงมาก็จะเป็นเซอร์ไพรส์เสมอเนาะนะครับใช่ไหมใช่ไหมเออเซอร์ไพรส์ตลอดอย่างเพลงเนี้ยอ่ะคนที่แบบว่าเขาจะอินกับเพลงนี้มากๆเลยเขาต้องอยู่ใน
ไปตลอด เลย
moment หรือความรู้สึกประมาณไหนสำหรับหมดหน้าตักของเราอะครับ
อืมที่คิดว่าหลายๆคนจะคิดว่าแบบหมดหน้าตักมันคือแบบว่าแบบความทุ่มเทยอมเปย์หรืออะไรก็
เออเออใช่
แล้วอะในความหมดหน้าตักอันนี้มันเหมือนกับว่าเราเจอใครสักคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่แคร์แล้วว่ามันจะ
ครับ
ว่ามันจะแน่นอนแค่ไหนเขาจะชอบหรือไม่ชอบเราแต่เรามั่นใจในความรู้สึกของเรารู้สึกว่าเออเราคิดดีแล้วว่าครั้งนี้ต่อให้ต่อให้มันจะไม่ work ก็ไม่เป็นไรดีกว่าที่ไม่ได้ดีกว่าที่ไม่ได้ลอง
ไม่ได้เริ่มเออเนาะก็ทุ่มเทไปเลยทำไปก่อนเลยทุกอย่างมันต้องดีเสมอ
สำหรับ ไปก่อนเลยจริงๆว่าสำหรับคนที่รู้สึกมั่นใจมั่นใจในใครสักคนหนึ่งแล้วว่า
ใช่ นะครับอ่ะฉะนั้น
โอเคไปเลย
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังและแฟนคลับของ Tippsy ใครที่มีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งแต่ว่าลังเลเหลือเกินไม่รู้อะไรยังไงจะก้าวเข้าไปหรือก้าวออกมาหรืออะไรยังไงลองฟังเพื่อเป็นแรงกระตุ้นเนาะให้แบบเอาเลยทำเลยเทให้หมดหน้าตักไปเลยความรู้สึกครั้งนี้นะครับมันอาจจะดีก็ได้เนาะนะครับเอาล่ะวันนี้ไหนก็มาแล้วเดี๋ยวต้องให้เซอร์ไพรส์แบบสัก hook หนึ่งให้เราได้ฟังดีกว่าว่าตอนที่อยู่ใน part ของตัวเพลงของ เอ็ม วี ที่มีความแบบเดือดมากๆพอมาอยู่ใน part ของสดๆตรงนี้จะเป็นเช่นไรนะครับโอเคไหม Tippsy ปล่อยหนึ่งจอย Tippsy ดีกว่าเชิญเลยค่ะ
ได้ เอาเป็นฮุกเนาะก็เกมนี้มันอันตรายแต่ว่าฉันก็ชอบเสี่ยงตายชอบเธอแล้ว not gonna lie You and me will be just fine หน้าตักนี้ฉันใจเธอเตรียมตัวไว้เดี๋ยวจะได้เจอจบตอนนี้ you're my lover baby you're mine tonight
เธอทำได้ยังไงอ่ะเพลงมันร้องยากมากนะแต่นั่งร้องชิลแบบชิลเวอร์
เพลงนี้เวลาร้องสดแล้วจะเป็นเพลงหวานทันที
โอ้ยไม่แต่
มีดนตรีแล้วกลายเป็นที่
ยากมากนะคือฟังแล้วแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวหลบเดี๋ยวอะไรไปเรื่อยแต่ว่านั่งร้องชิลๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหนะครับอาฉะนั้นใครที่ชอบเพลงนี้ก็อย่าลืม request เข้ามาที่ Sunshine Radio เยอะๆก็แล้วกันจะได้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะให้กับ Tippsy ด้วยในการทำเพลงต่อๆไปนะครับ Tippsy เดี๋ยวให้ฝากช่องทางในการเข้าไปดูมิวสิกแล้วก็ไปตาม Tippsy หน่อยสิครับ
ค่ะก็เพลงนี้นะคะสามารถเข้าไปดู เอ็ม วี ได้นะคะทาง YouTube Genie Rock ค่ะแล้วก็สามารถหาฟังได้ทาง Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ แล้วก็ติดตาม
นะครับแล้ว
นะคะทาง Tipsy Panic ค่ะ
ครับมีแผ่นเสียงให้เราได้เล่นกันไหมครับ Tippsy
มีค่ะมีก็ใน Instagram TikTok สามารถ search หาได้เลยหมดหน้าตัก Tippsy นะคะเจอเข้าไปเล่นกันแล้วก็มี challenge อยู่ด้วยนะคะตอนนี้ challenge แบบ solo guitar เข้าไปดูใน
ครับ
Instagram ของทิปก็ได้ที่ทำแบบว่า how to เล่นให้ดูแบบช้าๆถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองดูได้เพราะว่าเพลงนี้โซโล่เล่นไม่ยากเลยแต่ว่าเท่มาก
เนาะเหมือนแบบเอาง่ายนะเห็น Tippsy เล่นใน เอ็ม วี แล้วเท่ยังไงอะไรเงี้ยอยากเท่แบบเขาบ้าง
ใช่เท่มาก
sync ผ่านแบบเจ้าตัวแผ่นเสียงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเล่นเล่นกันก็ไป search ได้ต้อง search คำว่าอะไรนะในใน TikTok อะครับ
search ว่าหมดหน้าตักหมดหน้าตัก Tippsy
โอเคนะครับก็ไป search แล้วก็ไปดูกันได้เนาะชื่อช่อง TikTok ก็ search ชื่อ Tippsy ก็เจอเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับไปเล่นกันเยอะๆเพราะว่าบางทีเดี๋ยวนี้อะไรพวกเนี้ยคนดูเยอะ ใช่ไหม ลงปุ๊บเรียกยอดวิว ยอด repost ได้เลยได้ไปเล่นกันเยอะๆนะครับเอาละครับขอบคุณมากเลย Tippsy วันนี้ที่แวะมาคุยกันนะเดี๋ยวไว้ปล่อยเพลงใหม่มาอีกนะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากยินดีมากครับขอบคุณและสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ